สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณครูประภัสสรอุปชัยหรือครูเจนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทุกคนนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะอยากดูคลิปการเรียนย้อนหลังเพื่อทบทวนนะคะเด็กๆสามารถเข้าไปค้นหานะคะช่องครูเจสอนวิทย์ใน YouTube ได้เลยนะคะ ค่ะเราก็จะมาทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้วกันเลยนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะครั้งที่แล้วเราทบทวนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปคะอ่าแบบประเมินความรู้วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองหน่วยที่หนึ่งการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวจำนวนสิบข้อนะคะครูเจเฉลยแล้วก็ทบทวนให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะยังจำกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูซิว่าแต่ละห้องนะคะ ได้คะแนนเป็นยังไงนะคะคะแนนเฉลี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะครูเจสรุปนะคร่าวๆนะคะของแต่ละห้องเรียนนะคะในการทำแบบประเมินความรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะในหน่วยที่หนึ่งนะคะจำนวนสิบข้อเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อ่านะคะผลเป็นดังนี้นะคะอ่ะชั้นป สองทับสามนะคะอ่ะ ทำแบบประเมินไปทั้งหมดสามสิบเก้าคนนะคะยังไม่ได้ทำอยู่หนึ่งคนนะคะ คะแนนเต็ม คะแนนเต็มสิบนะคะได้ไปหกคนนะคะแต่คะแนนเฉลี่ยรวมของทั้งห้องเนี่ยนะคะได้ เจ็ดจุดห้าสี่ นะคะถือว่าใช้ได้นะคะส่วนสองทับสี่นะคะทำแบบประเมินครบทุกคนเลยนะคะได้คะแนนเต็มสิบ ห้าคนและก็เฉลี่ยทั้งห้อง เจ็ดจุดแปดแปด นะคะป สองทับห้าทำครบแล้วทุกคนนะคะได้เต็มสิบ สี่คนนะคะคะแนนเฉลี่ยของห้องอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าสาม นะคะป สองทับหกทำครบแล้วได้คะแนนเต็มสิบ หกคนนะคะแนนเฉลี่ยของห้องอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสาม ป สองทับเจ็ดนะคะทำครบแล้วนะคะได้คะแนนเต็มสิบ เก้าคนนะคะคะแนนเฉลี่ยของห้องอยู่ที่ แปดจุดสามสาม ป สองทับแปดนะคะทำครบแล้วทั้งสี่สิบคนนะคะคะแนนเต็มสิบมีอยู่หกคนนะคะคะแนนเฉลี่ยของห้องอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งสาม ป สองทับเก้าขาดอ่าทำสามสิบแปดคนยังไม่ได้ทำแบบทดสอบคุณครูอยู่ อ่าแบบประเมินให้คุณครูอยู่สองคนนะคะเต็มสิบอยู่ห้าคนคะแนนเฉลี่ยของห้องอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่เจ็ด นะคะป สองทับสิบทำครบแล้วสี่สิบคนนะคะได้คะแนนเต็มสิบ เก้าคนคะแนนเฉลี่ยของห้องอยู่ที่ เจ็ด จุดแปดสาม ป สองทับสิบเอ็ด ทำครบแล้วได้คะแนนเต็มสิบอยู่หกคนนะคะแล้วก็ได้คะแนนเฉลี่ยของห้อง เจ็ดจุดเจ็ดสาม นะคะเป็นยังไงคะคะแนนของแต่ละห้องนะคะอ่ะครูเจทำแบบเฉลี่ยรวมให้ดูนะคะเด็กจะได้มีกำลังใจแล้วก็บางคนที่ได้เต็มสิบแล้วก็เจก็ปรบมือให้เลยนะคะส่วนใครที่ อ่าได้คะแนนเท่าไหร่แต่ละคนรู้ดีนะคะแต่ละคนรู้แล้วว่าได้เท่าไหร่นะคะถ้าใครได้น้อยไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราทำใหม่นะคะเอาให้ได้คะแนนเต็มสิบเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเรียนหน่วยที่หนึ่งจบไปเรียบร้อยแล้วประเมินความรู้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยที่สองกันนะคะหน่วยที่สองวัสดุและการใช้ประโยชน์นะคะบทที่หนึ่งสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนหน่วยที่สองกันวันนี้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนหน่วยที่สองนะคะเดี๋ยวคุณครูเจขอทบทวนความรู้เดิมของเด็กๆนิดนึงก่อนนะคะเกี่ยวกับวัสดุและวัตถุเด็กๆยังจำได้ไหมคะวัสดุและวัตถุก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆล้วนเป็นวัสดุและวัตถุทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับวัสดุกับวัตถุกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับวัสดุและวัตถุไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเจได้เลยนะคะวัสดุคือสิ่งที่นำมาใช้ทำของเล่นและของใช้ต่างๆเช่นพลาสติก ไม้ผ้า กระดาษทรายโลหะเป็นต้นนะคะะสิ่งที่นำมาทำเป็น วัตถุนะคะเขาเรียกว่าวัสดุนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะวัตถุวัตถุคืออะไรเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเจเลยนะคะวัตถุคือสิ่งของที่มีความแตกต่างกันทั้งรูปร่างขนาดน้ำหนักเช่นหนังสือจักรยานดินสอกระเป๋านักเรียนหุ่นยนต์หมอนตุ๊กตาเป็นต้นนะคะวัตถุก็คือสิ่งของนะเครื่องใช้ที่มีรูปร่างเฉพาะมีชื่อเรียกเฉพาะเจาะจงนั่นเองนะคะ ล้วนทำมาจากวัสดุวัตถุบางอย่างทำมาจากวัสดุ ชนิดเดียว วัตถุบางอย่างทำมาจาก วัสดุหลายชนิดเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันต่อไปนะคะ ค่ะเรามาทบทวนความรู้กันต่อเลยนะคะ เด็กช่วยครูเจดูสิคะสิ่งของเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นของเล่นของใช้เหล่านี้นะคะ คืออะไรเอ่ยอ่าอย่างแรกก็คือลูกบอล อะไรคะ ตุ๊กตา เลโก้แล้วก็ หนังสือนั่นเองนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะว่าสิ่งของเหล่านี้นะคะทำมาจากอะไร มีสมบัติยังไงบ้างคะ อ่าหลายคนนึกออกแล้วนะคะอันแรกเลยนะคะเรามาช่วยกันดูไปทีละ ทีละข้อนะคะทีละชิ้นนะคะอันแรกลูกบอลลูกบอลทำมาจากอะไรคะเด็กๆหลายๆคนเคยเล่นไหมคะเคยเล่นลูกบอลเคยจับไหมคะเป็นยังไงคะนุ่มมือไหมคะนุ่มนะคะเวลาโยนลงพื้นเนี่ยก็กระเด็นกระดอนนะคะกลับมาหาเราได้เลยนะคะะเรามาดูไปพร้อมๆกันลูกบอลทำมาจากยางมีสมบัติเป็นยังไงคะนุ่มยืดหยุ่นได้ดีนะคะตุ๊กตาล่ะคะตุ๊กตาทำมาจาก ผ้านะคะสมบัติเป็นยังไงคะ อ่าสมบัติที่รู้จักอ่านุ่มนะคะแล้วก็ดูดซับน้ำได้ดีบางคนเคยเอาผ้านะคะไปเช็ดที่พื้นนะคะแล้วก็เห็นว่าน้ำที่หกที่พื้นหายไปนะก็เลยรู้ว่าผ้าเนี่ยมันนุ่มและก็ดูดซับน้ำได้นะคะอ่ะส่วนตัวเลโก้นะคะหลายๆคนเคยเล่นนะคะเอามาต่อนะคะรู้ไหมคะเลโก้ทำมาจากอะไรคะ อ่าหลายคนบอกว่าทำมาจากพลาสติกนะเก่งมากเลยค่ะ อ่ะสมบัติของพลาสติกคืออะไรคะอ่าจากที่เคยเห็นนะคะอะไรคะอ่าบางคนบอกแข็งแรงนะคะแล้วก็ กันน้ำได้นะคะอ่าแข็งแรงกันน้ำได้นะคะอ่าอันสุดท้ายคืออะไรเอ่ยหนังสือนะหนังสือทำมาจากอะไรคะเด็กๆทำมาจากกระดาษนั่นเองนะคะมีสมบัติเป็นยังไงบ้างคะแข็งนะคะแต่เป็นยังไงคะฉีกขาดง่ายบางคนอาจจะบอกคุณครูว่า น้ำซึมผ่านได้หรือ อะไรคะ ไม่กันน้ำนั่นเองนะคะเป็นยังไงคะเราก็ได้ทบทวนความรู้นะคะจากชั้นป หนึ่ง กันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนะคะมาเรียนรู้กันต่อไปนะคะในหน่วยที่สองนี้นะคะ ค่ะเราก็มาดูรูปภาพนี้ไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆเห็นรูปนี้ไหมคะมีเด็กอยู่ทั้งหมดสี่คนนะคะกำลังเล่นน้ำฝนกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะเด็กๆสังเกตไหมเอ่ยว่าเด็กๆเหล่านี้นะเขามีวิธีป้องกันนะคะให้ตัวเองไม่เปียกฝนนะคะโดยวิธีอะไรบ้างคะอ่าคนแรกมีอะไรคะมีร่มนะคะอีกสองคนก็มีเสื้อกันฝนนะคะและแถมยังใส่อะไรอีกคะรองเท้ายางนะคะเห็นไหมคะเด็กๆแต่ละคนเขามี สิ่งป้องกันนะคะไม่ให้ตัวเองเปียกนะคะเด็กๆสังเกตดูนะคะว่าสิ่งของเหล่านี้ทำมาจากวัสดุอะไรนะคะแล้ววัสดุนั้นมีสมบัติยังไงนะคะอันนี้ครูฝากให้เด็กๆนะคะคิดตามไปด้วยนะคะสำหรับคราวหน้านะคะเรา ก็จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะคะ ค่ะ บทที่หนึ่ง สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเราต้องรู้จักอะไรก่อนคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ว่าเราจะเรียนบทที่หนึ่งเนี่ยเรียนแล้วเราจะรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะ เรียนแล้วรู้อะไรนะ ได้ความรู้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูไปพร้อมๆกับคุณครูเจเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เมื่อเรียนจบบทนี้นักเรียนสามารถ นักเรียนสามารถทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง อธิบายและเปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิด สอง อธิบายสมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุต่างๆมาผสมกัน สาม เปรียบเทียบสมบัติของวัสดุที่นำมาทำวัตถุตามความต้องการ สี่ บอกแนวทางการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ เป็นยังไงคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเราต้องรู้จุดประสงค์นะคะ นี่คือจุดประสงค์นะคะของบทที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะเรียนนะคะ มีทั้งหมดอยู่ สี่ ข้อนะคะ ครูเจก็ฝากให้เด็กๆนะคะ ทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้วด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ การเรียนในวันนี้นะคะครูเจก็ทบทวนเกี่ยวกับการทำแบบประเมินนะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะสรุปภาพรวมให้เด็กๆดูนะคะ ว่าแต่ละห้องเรียนนะคะ ได้คะแนนเฉลี่ยเท่าไหร่ ได้คะแนนเต็มสิบเท่าไหร่นะคะสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะครูเจก็นะคะ ขึ้นการเรียนหน่วยที่สองไว้ให้เด็กๆนะคะ แจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ให้เด็กๆนะคะสำหรับคราวหน้าเราก็จะทำแบบฝึกหัดนะคะ เกี่ยวกับสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ แล้วก็ทบทวนการเรียนให้ครูเจด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปทบทวนการเรียนสามารถค้นหาคลิปการเรียนย้อนหลังของครูเจได้ใน YouTube นะคะ ช่องครูเจสอนวิทย์นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดถูกใจให้ครูเจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเจก็ขอจบการเรียนไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในวันพฤหัสนะคะ สวัสดีค่ะ